นี่ครับ คู่มันม้วนครับพี่น้อง ผาแดงนี่เป็นนกไม้ครับ นกแค่7 เดือนนึงครับ เอาไว้ฟังบ้านครับบ่เอาออกต่อหรอกครับ คู่อ่างครับ นี่ครับหมูลูกผสมกันนำกันใหญ่เลยครับนี่ เอาใหญ่เลยครับ เคาะสนิมจักหน่อยครับพี่น้อง โอเคครับ ตัดเป็นคลิปสั้นๆชมนกงามๆจักหน่อยครับ สาย อันนี้ เอาไว้ต่อกระโจมครับ ตัวนั้นสิหัดต่อดินครับ คู่กันจนขี้คร้านคู่เลยพี่น้อง นี่ครับเอาอีกแล้วครับผม สายภูเขาครับอันนั้นนกปลาลอยครับ คู่คนเลยครับนก7 เดือนยางพานคู่ใส่ตลอดครับ เอาไว้ฟังเสียงครับ ขยันคู่ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ครับ ขอเบิ่งน้ำเบิ่งเขานกกันครับถึงแล้วครับบ่ได้เบิ่งมันหลายโพดครับคุณครับ เต็มบ้านนี่คุณครับ คุณครับพี่น้อง คุณครับนกก็พอมีพอได้ฟังครับ เฉลยก็ พอได้อยู่ครับเฉลยก็ ค่าร่มจวดเลยครับนะผมคัดไว้ครับเอาไว้เฮ็ดนก ต่อดินครับนี่ครับเฉลยครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิเอานกต้นไม้ลองไปเคาะสนิมมึงจักหน่อยครับมันสิเป็นจั่งใดครับ ขอบคุณที่รับชมครับ